อันนี้คือเลื่อย Kanto รุ่นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับ ชุดลูกสูบและเสื้อสูบนะครับ ที่มันเป็นมันติด เนี่ยครับ จะเห็นรอยทางไอดีไอเสียของลูกสูบมันติดเนาะครับ อันนี้ก็คือเสื้อสูบจะมีร่องรอยทางไอดีไอเสียคือกันครับ นิดหน่อยนะครับ อาจจะมืดแน่เนาะครับ กับผมต้องแกะมาเบิ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจ เพราะว่า ผมก็บ่ได้ชำนาญเรื่องเลื่อยพวกนี้พอปานใดเนาะครับ ต้องตรวจสอบก่อนสั่งซื้อมันจั่งสิบ่ได้เสียเวลาเสียเงินสิได้ซื้อซื้อถูกเนาะครับ ผมจะเอิ้นเลื่อยตัวนี้ว่าเป็น Kanto รุ่นสีดำไปเลยนะครับ มันเป็น Kanto รุ่นท็อปรุ่น อันนี้คือ เครื่องมือที่ผมใส่นะครับ หกเหลี่ยมจะได้ใส่ขันเสื้อสูบออก คีมผมเอามาแทนประแจประมาณเบอร์แปดเนาะครับ ของท่อไอเสีย พวกนี้ แล้วก็ไขควงนะครับ ปากแบนจะได้ใส่ถอดเฟรมต่างๆ ส่วนหลายนะครับ จะเป็นไขควงปากแบน ส่วนคาบูเรเตอร์นะครับ มันจะเป็น ไขควงแฉกดาวนะครับ ซึ่งผมบ่มีผมก็เลยได้ใส่หินเจียเจียให้มันเป็นบักก่อนนะครับ แล้วก็ ไขควงหมุนออก แบบนี้นะครับ เวลาเอามาล้างคาบูที่รุ่นก็จะได้ง่ายเฮา เพราะว่าไขควงปากแบนขันออกรถ สำหรับลูกสูบนะครับ ผมจะมาตรวจสอบ อันนี้คือการเติมน้ำมัน หล่อลื่นหน่อยนะครับ เติมสองที่หน่อย ซึ่งผมก็ใส่มันเองนี่แหละครับ เพราะว่า ผมเป็นคนมักง่ายบ่ตวงสองที่เนาะครับ แต่ปกติผมก็สิใส่ให้มันเป็นควนจนเป็นควนมันเด้ครับบ่ได้ประหยัดเด้ <laughs> สองที่ใส่ได้หลายโลดเด้ แต่ว่ามื้อนั้นก็ นี่ครับห้อยมัน มื้อนั้นก็ใส่น้อยไปเนาะครับ แล้วก็ แม่นบ่ติดผมก็จะเปลี่ยนเนาะครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุของเครื่องยนต์สตาร์ท ติดยากนำเครื่องร้อนเนาะครับ บ่มีกำลัง ถ้าลูกสูบมันเริ่มสึกแล้วมันก็บ่มีกำลังมันก็เฮ็ดให้เครื่องยนต์เราติดยากคือกันเนาะครับ เวลาเครื่องร้อนเสื้อสูบมันจะ ขยายโตนะครับเฮ็ดให้แรงอัดมันน้อยเนาะครับ แล้วก็ตรวจสอบเบิ่งพวก ลูกปืนข้อเหวี่ยงมันเนาะครับ ว่ามันมันแตกบ่หรือว่ามันขยับเขยื้อนได้บ่ มันฝืดบ่ถ้าฝืดเราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนเทื่อเดียวเนาะครับ เนี่ยตัวนี้มันเนี่ย <coughs> มันจะหมุนได้อยู่เนาะครับ หมุนตัวเครื่องได้อยู่แต่ว่าต้องใช้สองมือ เราตรวจสอบนำลูกปืน หม้องลูกสูบมันน่ะใต้ลูกสูบนำน่ะ ว่ามันมีหยังติดขัดมันหลวมบ่ คันเราบายเบิ่งมัน ควยแรงบ่นะพวกไป <laughs> อันนี้คือสภาพลูกสูบก็ ไปหลายเติบอยู่ <laughs> อันนี้ของผมคือบ่แตกบ่หยังเนาะครับ คือมันก็คือม่อนอยู่นะ ผมหมุนเบิ่งอยู่แล้วเนาะครับ เนี่ยหมุนตัวเครื่องมันนี่เบิ่งนำเนาะครับ แต่ต้องใส่ใส่สองมือหมุนเบิ่ง แล้วอันนี้ก็ การสูบนี่ก็น่าจะได้ใส่ตัวเก่าได้นะครับกับลูกปืนคือสิบ่ได้เปลี่ยน สิ่งที่ผมจะมาวิเคราะห์ก็คือเสื้อสูบนะครับว่ามันใส่รุ่นใดเป็นแบบใด รุ่นนี้ก็ระดับแรกเราต้องรู้เครื่องพร้อมนะครับว่ามัน จักแรงจักแรงนะครับอันนี้เป็นเครื่อง ศูนย์จุดแปด แรงนะครับ อันนี้ก็คือปอกสูบนะครับ สี่สิบจุดห้า มิลนะครับ อันนี้ก็คือ สามสิบเก้า มิลก็คือลูกสูบ แล้วก็หูลูกสูบนะครับ ที่ เอ็ม นี่แปดหนึ่งนี่น่าจะเป็นเครื่องหมายการค้าเขาหรืออิหยังสักอย่างนะครับอันนี้ผมบ่ฮู้ผมก็บ่ขอ อธิบายนะครับถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อครับ นี่วิเคราะห์เบื้องต้นมันเป็นเครื่อง ศูนย์จุดแปด แรงนะครับ อันนี้ก็คือ สี่สิบห้า มิลนะครับขนาดปอกสูบ ตัวนอกมัน เอ่อหูมันก็สิ สามสิบเก้า มิลอันนี้เวอร์เนี่ยผมก็บ่ได้ละเอียด นั่นเนาะครับ อันนี้สามสิบเก้ามิลขนาดลูกสูบก็สามสิบเก้ามิลเนาะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะเป็นลูกสูบสามสิบเก้ามิล เวลาสั่งซื้อผมก็จะไป สั่งซื้อขนาดของเครื่อง สามแปดศูนย์ศูนย์นะครับ ของลูกสูบรุ่นสามแปดศูนย์ศูนย์ เป็นเครื่องรุ่นเล็กนะครับ ผมรู้สึกว่าราคาอะไรเครื่องรุ่นเล็กแพงกว่ารุ่นใหญ่รุ่น หาสองศูนย์ศูนย์หาเท่าใดล่ะหาแปดศูนย์ศูนย์รู้สึกว่าอันน้อยแพงกว่า อันนี้คือสภาพ เสื้อ ไอดีไอเสีย เสื้อนี่บ่มีห้อยขูดปานใดดอกแต่ก็บ่ต้องไปคิดมากครับบ่ต้องไปเอาไปเฮ็ดให้เขากึ่งเขาหยังใหม่ดอกเปลี่ยนใหม่โลดเปลี่ยนใหม่เบิดสุดโลด พวกคาบูก็ล้างไปนำเลยถือโอกาสแต่ซื้อมาบ่ทันได้ม้างจักเที่ย บ่ทันได้ล้างจักเที่ยอยู่แต่ซื้อมานี่แต่ว่าก็ใช้งานพอสมควรแล้วล่ะครับ มันก็หลวมแล้วเครื่องมัน นี่ห้อยมันเนี่ยแม่นลูกสูบบ่ติดมันก็มีการสึกหรอคือเก่าครับมันก็เราใช้งานมันประจำมันก็ กำลังมันถอยลงมันก็เครื่องร้อนเครื่องหยังมันก็สิติดยากเนาะครับ บางเที่ยพออยากดึกลงสามันเด้ อันนี้คือแหวนเดี่ยวเนาะครับ แหวนเดี่ยวที่ผมจะสั่งซื้อมามันจะเป็น สองแหวนเนาะครับเจ้าสองแหวนมาใส่ ขนาดลูกสูบเสื้อสูบก็ซ้ำเก่าแล้วครับสามสิบเก้ามิลถ้า จะเพิ่มเสื้อสูบเสื้อหยังนี่ยุ่งยากครับจะไปดัดแปลงมันเถอะ <laughs> เอารุ่นเก่าๆรุ่นเดิมมันละ ถ้าอัปเดตลูกสูบใหญ่ขึ้นก็สิยากนำค่าบูค่าหยังอีก ก็บางเที่ยก็มันบ่ balance กันก็มีเด้ก็แม่นเด้ นี่ก็หัวไอดีไอเสียมันจะมีประเจียนเนาะครับ เขาน่าจะแถมมาให้ภายในชุด ที่ผมจะสั่งซื้อมาเนาะครับ ถ้าอันไหนพอเก็บไว้ได้เราก็เก็บไว้ซะก่อนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆประเจียนเสื้อสูบมันได้เปลี่ยนแท้แน่นอนนะครับ จะได้ขูดออกอยู่แล้ว ส่วนเสื้อสูบกับลูกสูบก็มันก็จะมีกิ๊บล็อก แล้วก็บูททั้งในมันเขาสิแถมมาให้อยู่นะครับ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งกับสองแหวนกับสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเนาะครับ อันที่ผมจะสั่งซื้อมา แต่ว่าอันแหวนเดียวก็ร้อยกว่าบาทเนาะครับ ก็จะซื้อสองแหวนมาใส่ลองเบิ่งก็อย่างอื่นผมจะบ่ทันได้เฮ็ดหยังมันเนาะครับ ก็อันพวกกันน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีกรองมีหยังเนาะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงน่าจะมีกรองทางในนะครับ ถ้ามันอัดมันหยังก็ต้องได้เปลี่ยนครับ ถ้าบ่เปลี่ยนก็เฮ็ดให้สตาร์ทติดยากคือกัน อันนี้ก็คืออันต่อไปนะครับที่ผมจะซ่อมก็อันนี้ก็Kantoคือกัน เครื่องปั่นไฟนะครับ สามพันสามร้อย วัตต์ สตาร์ทมือ สตาร์ทมือดึงเอา คนดึงเอานะ บ่แม่นสตาร์ทแบต อันนี้ก็สตาร์ทบ่ติดด้วยกันครับ ผมก็อันนี้เป็นคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีซ่อมมีหยังก็สิเอ่อจะเฮ็ดให้เบิ่ง ก็สิเช็คคาบูแล้วก็หัวเทียนเนาะครับ เช็คระบบไฟมัน แล้วก็สิถ่ายน้ำมันเบนซินออกนะครับ ถ้ามันเก่า เก่าหลายมันก็เนืดเนืดนะครับ น้ำมันก็ได้ เอาอันนี้ก็ผมก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆนะครับ Kanto เครื่องสีดำวิเคราะห์ซื้ออะไหล่นะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ